ไปไม่ได้ละเกินไปแล้ว Fortuner สถานีที่เราจะลองเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นสถานีที่ ธรรมชาติหน่อยๆนะฮะทีนี้ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ระบบเนี่ยเราใช้เป็น ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ แล้วทีนี้ ผมจะให้ดูว่าตัวนี้เราไม่ได้ปิด traction แต่อย่างใด ลองกันเลยดีกว่า ต้องปิดกระจกนะครับ เพราะว่า <laughs> กันในเรื่องของฝุ่น โหมดที่ใช้ขับ2ทุกอย่าง normal นะครับอ่ะลุยกันเลย เราไปแบบช้าๆก่อน เราไปแบบช้าๆ อ่ะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ไปไม่ได้ละ แน่นอนตอนนี้ ล้อ ฟรีละอ่ะล้อลอยไปไม่ได้ละอุ้ยไปไม่ได้ทำยังไงถ้าจะแตะอย่างนี้แน่นอนว่ามันไม่มีทางที่จะไปแน่นอนครับฉะนั้นวิธีการก็คือจุ่มครับ มันก็จะตึ๊ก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 นิดนึง เนี่ยฮะ ไปได้แล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนที่เป็นเนินเอียง ลองดูนะ อันนี้จะโหดขึ้นนิดนึง ตรงที่ว่า ถ้าผมไต่เนี่ย ยังไงมันก็ไม่ไปแต่ถ้าผมเติมไปเรื่อยๆ ทำได้เฉย ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย ฉลาดไปแล้วตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีตัว diff lock นะฮะคือถ้าเป็นตัว Revo เนี่ยมันจะมีตัวปุ่ม diff lock ตรงกลางแต่ตัวนี้ไม่มี มาถึงอีกด่านหนึ่งครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นด่านที่ใช้คำว่า ชันโคตรๆนะครับที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ก็ต้องเรียกว่า มันชันจริงเดี๋ยวเราลองดูขับ2นะครับตัวนี้จะมี traction มี Auto LSD ให้นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันมา ผมจะค่อยๆไปนะฮะ แล้วทีนี้ พอมันถึงจุดที่เนี่ยฮะ ไอเนี้ยมันไม่มีแรงแล้วแล้วผมปล่อยเบรกนะแล้วรถก็จะเกิดอาการงื้อนิดนึงแล้วก็ตอนนี้คือล้อหมุนสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมค่อยๆแตะคันเร่งนะครับ เนี่ยฮะ เฮ้ย ไปได้ ขับ2ไปได้ อะไรวะเนี่ย เกินไปแล้ว Fortuner การได้ล้อ 20 นิ้วมันทำให้การไต่พวกเนินพวกอะไรพวกนี้ง่ายเฉย แล้วก็ตัวชุดแต่งของตัว Legender เนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เยอะเกินจนรู้สึกว่า เฮ้ย จะไปในเส้นทางออฟโรดไม่ได้เลย จริงๆมันไปได้นะ มันไปได้อยู่นะ เกินเบอร์จริงๆ คันนี้ สุดครับสุด
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube CarsideChannel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carside.in.th